หนึ่ง ฝันใหญ่ทำให้เรามีกำลังใจ แต่ถ้าอยากไปได้ไกล คุณก็ต้องตั้งใจและลงมือทำ สอง ความฝันจะสำเร็จได้ คุณก็ต้องขยันทำตามฝัน สาม ถ้าคุณมัวแต่ทำตามแบบเดิมๆ แล้วแบบใหม่จะเกิดกับคุณได้อย่างไร สี่ ฟ้าไม่ได้ประทานความสำเร็จมาให้คุณ ดังนั้นจงอย่าหวังเลยว่า ความสำเร็จมันจะหล่นลงมาจากฟากฟ้า ห้า ความหวังทำให้คุณมุ่งไปข้างหน้า ความศรัทธาทำให้คุณสำเร็จ